สวัสดีครับ วันนี้ก็จะมาแนะนำช่องของเพื่อนผมนะครับ ก็เดี๋ยว search ก่อน ตอนแรกเขาชื่อช่องว่า นี่การอตเพลแซแต่เขาเปลี่ยนเป็น อันนี้เป็นของเก่านะฮะเขาชื่อว่าการอตเพลแซแต่ว่าตอนนี้เขาเปลี่ยนเป็นการอตแอนโทบใช่ไหม ถ้าเราไม่ผิด เอ้าไม่ใช่เหรอ เดี๋ยวรอก่อนแป๊บนึงนะ ก็จำไม่ค่อยได้เหมือนกันการอตแอนโทบเดี๋ยวดูช่องก่อน เดี๋ยวนะไม่กดผิดการอตแอนโทบถูกไหม อ๋อ PH นี่ เพิ่งคลิปใหม่ไปเองวันนี้ไปแล้ว4คลิปเพื่อน เพื่อนแบบทำคลิปไวมากเลย ที่บอกเพื่อนนี่ก็คือเพื่อนบ้านผมนะครับ ชื่อว่าอีกรอบหนึ่งนะการอตแอนโทบใช่ไหมอ้าวทำไมไม่ใช่อ่ะ สงสัยคงหาได้แค่ ก็คงหาได้แค่การอตเพลย์แซแหละครับ search ว่า GAOLOAT แล้วก็ space bar Play Z นะครับการอตเพลย์แซฝากไปกดติดตามเขาด้วย แล้วก็อีกช่องหนึ่งครับ เป็นน้องผมเลยครับ จริงๆกะจะบอกชื่อน้องผมก่อนแต่ลืมนี้พูด _123pp นี่ น้องผมนะฮะ นี่ก็คลิปของน้องผม เราจะไปลองดูกันสักหน่อยไหมอ่ะ เอาสักคลิปหนึ่งก็แล้วกัน ทาบิเป็นกิโนไซ เดี๋ยวผมขอลดเสียงดังก่อน
Three, two, one, go!
นี่นะฮะ คลิปของช่องน้องผม ก็จะลดเสียงไปประมาณนี้นะ เพราะมันจะดังมาก เดี๋ยวผมขอเลื่อนไปเลยละกัน แค่นี้ก่อนละกัน อ๋อ และอันนี้ผมถ่ายจากใน iPad นะครับ ปกติจะใช้คอม แต่ว่าวันนี้คอมมันไม่ว่าง เหมือนคอมมันใช้ไม่ได้ก็เลยต้องถ่ายจาก iPad ไป โอเคนะครับ นี่ก็คือมาบอกคลิปของ ไม่ใช่สิ มาบอกว่าให้กดติดตามช่องเพื่อนผมกับช่องน้องผมด้วยก็แล้วกันครับ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์คลิปนี้แล้วก็กด subscribe ด้วยนะครับ เพื่อให้ทุกคนได้รู้เกี่ยวกับ subscribe เพื่อนบ้านกับน้องของผมด้วยครับ แล้วก็ subscribe อย่าลืมกดไลค์กด